รากไม้ส้มถูกต่างๆครับก็เตรียมพร้อมที่จะ มาร่วมทำบุญใส่บาตร ในตอนเช้า ครับทางกองอำนวยการของเรานี้ก็จะเปิด รับสายทานศรัทธาพี่น้องกันตั้งแต่เช้าเลยว่าอย่างนั้นเนาะนะครับไปจนกระทั่งถึงในช่วงหัวค่ำ ครับช่วงหัวค่ำเวลาประมาณทุ่มเศษๆครับก็จะมีพิธี เวียนเทียน ครับเพื่อเป็นการน้อมบูชาพระสถูปเจดีย์ เนื่องในวัน นะครับมาฆบูชา ครับก็ในแต่ละปีก็จะมีพี่น้องสาธุชนทั้งหลายครับเดินทางมาร่วมทำบุญปิดทอง เวียนเทียนกันนู้นนะครับบางปีตีหนึ่งตีสองเนาะก็ยังมาเวียนเทียนกัน ครับในแต่ละปีนั้นก็ไม่ต่ำจาก 3-4 พันคน เนาะก็เป็นที่น่าอนุโมทนายินดีบุญเฉลิมฉลอง เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ครับที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกปีหนึ่ง ครับบางคนบางท่าน ล้มเสียหายตายเสียจากไป นะครับในช่วงก่อนเทศกาลนี้ก็มากทีเดียวเนาะครับเพราะว่าอายุของคนเรานั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยนะครับท่านบอกว่าเป็นอนิจจัง นะอนิมิตตังไม่มีเครื่องหมายไม่มีนิมิตครับที่จะบ่งบอกได้นะครับว่า เราทุกคนทุกท่าน
วัดพระธาตุหนองบัวสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2498 โดยนายฟองสิทธิธรรม ท่านได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัดค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 50 ไร่ ส่วนพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือที่เรียกกันว่าพระธาตุหนองบัวนี้ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ 25 ศตวรรษของพุทธศาสนา พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี้ได้จำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี้เดิมมีความกว้างด้านละ 6 เมตร องค์พระธาตุทั้ง 4 ด้านแกะสลักพระประจำวันเกิด และก็กลีบบัวประดับ ฐานล่างแกะรูปพระพุทธเจ้าปางประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ต่อมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังองค์พระบรมธาตุ และก็ได้ทำการก่อสร้างพระธาตุองค์ใหญ่ ครอบพระธาตุองค์เล็กไว้ โดยมีฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 17 เมตร ส่วนยอดฉัตร 4 ชั้น ลงรักปิดทอง ที่ยอดฉัตรเป็นรูปดอกบัวตูม ทำด้วยทองคำหนัก 31 บาท ฐานตอนล่างสุดเป็นรูปมารยกฐานวัดไว้ ถัดขึ้นไปเป็นรูปพระสงฆ์สาวก
สนุกสนาน และก็มีโอกาสได้มาทำบุญทำกุศล
ยืนในซุ้มด้านละ 8 องค์ รวม 32 องค์ ถัดขึ้นไป
ในแต่ละปีแต่ละปีเนาะ
เป็นภาพปูนปั้น
ก็เรียนเชิญ
เล่าเรื่องพระเจ้า 10ชาติสลักเป็นช่องๆ
ทุกท่าน นะครับที่มาแล้วเนาะ
1 ช่องก็1 เรื่อง
ก็จับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทอง
รวมทั้งหมด 10 ช่อง ซึ่งเหมือนกันทั้งหมดทั้ง4 ด้าน
ขอบูชาสักการะเหล่ากษัตริย์
ถัดขึ้นไปอีกเป็นลายรัดประคตรูปเทพนั่งบนแท่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินตรงเลย ครับที่
สลับกับลายกนก
ตรงผ้าป่าบูชาพระธาตุนี่นะครับ
ถัดขึ้นไปอีก ประดับลายปูนปั้นเป็นรูปพระพุทธเจ้าในปางต่างๆ
ท่านผู้สูงอายุ ติดและมาต่อแม่กันเนาะ
สูงจนถึงยอดเจดีย์ ที่มุมฐานทั้ง4ที่อยู่ด้านล่างเป็นรูปครุฑแบก
เรียนเชิญทุกท่านเลยด้วยความเคารพนะครับ
เหนือขึ้นมาเป็นนาค7เศียร
สายผ้าป่าของเรานั้นนะครับก็มี
ภายในองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือพระธาตุหนองบัว
สองทางด้วยกัน ครับทางประตูเข้าด้านนู้นก็มี
เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ครับด้านภายใน
ซึ่งบรรจุไว้ในสถูปลงรักปิดทอง
นะครับพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์
ศิลปะอินเดียแบบปาละ คือเป็นสถูปทรงสี่เหลี่ยม สลักลายเรื่องพระเจ้า500ชาติ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเรียงกันเป็นแถว คั่นแถวด้วยลายกลีบบัว ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นรูปพระสงฆ์สาวก ยืนอยู่ในซุ้มด้านละ 8 องค์ รวมเป็น 32 องค์ ซึ่งที่ฐานของแต่ละองค์ก็จะมีชื่อ แต่ว่าเนื่องจากที่ องค์พระเนี่ยอยู่สูงมากไปหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีมุมที่เป็นบางชื่ออ่านได้เป็นบางรูปเท่านั้นเองว่าเป็นรูปปั้นของพระสงฆ์สาวกรูปใดค่ะ รอบองค์พระธาตุเป็นกำแพงแก้ว ซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงแก้ว ประดิษฐานพระเจดีย์ธาตุขนาดเล็กอีก4องค์นะคะ เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมประดับลายรูปเทพนมแล้วก็ลายกนกค่ะ ที่ฐานปั้นเป็นรูปเทวดาประทับนั่งในซุ้ม ภายในองค์พระธาตุมีประตูทางเข้า4ด้าน ซึ่งสร้างเสร็จในปี 2512 ค่ะ เรามาในช่วงที่เป็นเทศกาลวันมาฆบูชาค่ะ วันเพ็ญเดือน3นะคะ ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟส่องสว่าง ทำให้องค์เจดีย์ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ บรรยากาศโดยรอบองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี้ค่อนข้างร่มรื่นดีทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งมีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วยค่ะ ท่านที่มาเยือนจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าท่านอยากมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่นี่ มากราบพระเจดีย์ที่นี่นะคะ ก็มาได้ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดหนองบัวนะคะ อยู่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลายท่านที่เคยมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่นี่ เคยมาที่นี่แล้ว ก็ยังมาอีก มาแล้วก็มาอีก มาได้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าที่นี่มาแล้ว มีความรู้สึกเต็มอิ่ม เอิบอิ่ม เบิกบานในใจค่ะ ถ้ามาเยือนจังหวัดอุบลราชธานี ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ วัดพระธาตุหนองบัวค่ะ ยิ่งถ้าเราได้รู้ประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างวัดแห่งนี้นะคะ เราก็จะยิ่งมีความ รู้สึกปลื้มปิติในใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มองเห็นยอดฉัตรไหมคะ เป็นรูปดอกบัวตูมค่ะ ซึ่งทำด้วยทองคำหนัก 31 บาท
บังเกิดมีสุขทวีสุขชื่นยาวยืนชน ให้ชื่อก้องเกียรติปรากฏยศยิ่งใหญ่บอกจิตใจงามดีมีมรรคผล ทุกวันทุกประสบสิ่งยิ่งมุมคงความยากจนทุกเข็ญจงเล่นไป พุทธานุภาพ
อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราคงย้อนยุคเลย
ด้านนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของพระเจ้าสิบชาติค่ะ เป็นภาพด้านบนเห็นไหมคะที่เป็นสี่เหลี่ยม อันแรกก็คือ พระเตมีค่ะ ช่องที่สองเป็นพระชนก
ยกสุดท้ายละมา
เตชะสุเนมะภูจนาวิเว
ทีหลังครับต่อแบงต่อบุญตรงนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเราจะได้ไปย้อนยุคนะเอาแวะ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 
เตชะสุ เนมะ
นั่นแหละ
ภู อันนี้เป็นภูริทัศน์นะคะพระภูริทัศน์ที่มี
ต่อแบงต่อบุญฟังนิทาน เอาฟังกันเป็นมาของ
พญานาคนี่ค่ะ
นิทานพระเวสสันดรชาดกนะครับที่จะเทศอยู่พรุ่งนี้ละเอาพรุ่งนี้ไหม
อันนี้เป็นจันทกุมารนะคะ
นะยังเนาะ วันบรรลือเรื่องพรุ่งนี้ก็จะมีการ ไปแห่พระเวสเข้าเมืองซะก่อนนะช้างตัวนั้นกำลังเอาไปอาบน้ำอยู่
นารอด
นะครับดังนั้นพี่น้องที่มากันแล้วก็ ช่วยต่อช่วยติดนะว่าตรงไหนที่เหมาะเอาสูงๆหน่อยก็ไม่เป็นไรก็จะขยับลงมาให้
เตชะสุเนมะภูจนาวิเว
นะครับถ้าต่ำหน่อย เราก็ขยับขึ้นให้มันสูงขึ้นไป
อันล่างสุดนี่เป็นพระเวสสันดรชาดก
เราร่วมด้วยช่วยกัน
เห็นไหมคะชูชกมาขอสองกุมาร
อนุโมทนาสาธุ บุญผ่านการกุศลกันสนุกสนานกันอย่างเต็มที่
ดีก็แล้วกันนะครับ
นะครับฉะนั้นสำหรับปีนี้
หมอลำปีนี้แต่มีลำวงการกุศล
นะ พี่น้องก็เคยดูหมอลำหลายๆคณะมาแล้วปีนี้เอาแบบสนุกสนุกของตัวเองเลย
อันนี้ก็เป็น พระเจ้าสิบชาติเหมือนกันนะคะ
คือลำวงย้อนยุคนี่แหละ
เตชะสุเนมะภูจนาวิเว
นะพี่น้อง มี นักร้องหลายคนหลายท่านที่มาอ้าวอย่าลืมต่อบ้านต่อบุญกันนะต่อบ้านต่อบุญกันตรงนี้แล้ว
ด้านนอกองค์เจดีย์ทั้ง4ด้านดูเผินๆก็จะคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าก็จะมีรูปพระสงฆ์สาวกใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งภาพที่เห็นทุกภาพที่ผ่านมาก็คือเราเดินวน ทั้ง4ด้านขององค์พระธาตุเจดีย์ให้ท่านได้เห็นภาพนะคะ แล้วก็ด้านบนถัดขึ้นไปก็จะเป็นรูปของพระเจ้า10ชาติค่ะ เป็น ช่องๆ10ช่อง ช่องละ1ชาติ1เรื่องนะคะ ก็จะมีภาพที่แตกต่างกันไปในแต่ละเรื่องค่ะ แต่พอดูออกนะคะว่าเรื่องนี้ภาพนี้หมายถึงเรื่องใด เป็นเรื่องของพระเจ้า10ชาติเรื่องไหน ในแต่ละด้านในแต่ละเรื่องก็เป็นตอนที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าหากท่านได้มีโอกาสมาชมด้วยตัวเอง ก็จะได้มาเห็นภาพต่างๆที่ได้เล่าให้ฟังนะคะ
เรื่อยแล้ว วันนี้ขนาดนี้แล้ววันพรุ่งนี้ขยับไปครึ่งทางวันสุดท้ายปลายบุญถึงยอดเลย นะถ้าไปถึงต้องคณะกรรมการต้องรับผิดชอบนะ คณะกรรมการต้องรับผิดชอบทุกคนช่วยต่อช่วยติดให้มันถึงนะท่านพระ โอ้ยนะตัวเล็กตัวเล็ก
นี่คือภาพด้านในองค์เจดีย์นะคะ
จะไปย้อนยุคหรือไงเนี่ย วันนี้ข้า
ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ทั้งสี่ด้านค่ะ
เก่งมากเลย เด็กทุกวันนี้มัน
ท่านที่มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุมากราบเจดีย์แล้วนะคะ
เข้าใจง่ายรู้ง่ายฉลาดนะครับ เด็กฉลาดแล้ว
ด้านใน
หากว่าท่านมีความประสงค์
ดังนั้นพี่น้องเอ๋ย
พระ
อยากถวายสังฆทานอยาก
อย่าเฉยช้า
จอมทองใน
ทำบุญ
ผ่าน
กระจุก
ก็
ไปผ่าน
ข้างในนะคะ
จะมีพระอาจารย์นั่งอยู่ภายใน
มา รีบเร่งแล้วก็เร็วไว ร่วมด้วยช่วยกัน
บริเวณเจดีย์นี้ด้วยค่ะ
ทั้งสี่ด้านค่ะ
นะครับเพราะว่าบุญของเราไม่เอาไปไหนใครทำคนนั้นก็ได้แหละพี่น้อง เอาบุญที่ใครทำคนนั้นได้เข้าใจเถิดบุญจะเกิดผลนำกับพระเรา
เรามามองภาพมุมสูงขึ้นไปยอดเจดีย์
อย่าไปยึดมั่นกับเงิน เรา แต่พิคำสนอง
ด้านใน
ดู
ว่า
มองขึ้นไปนะคะ
ลวดลาย
ทางเสียงเสียง
เป็นลวดลายสีทอง
ไป
สวยงามทีเดียวค่ะ
นี่คือภาพด้านบนนะคะ
ลูกไห ทำทุกคนนั้นเราก็ใหญ่
ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ ที่วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ไป ไม่มีบ้านนะพี่น้องหิ้วกันออกมาทุกคนเลยนะไม่เชื่อเราไปเสี่ยงดูสินะได้แน่นอนนะครับก็ยังมีรางวัลใหญ่ๆ
ด้านในก็จะมีไหว้พระธาตุ 12 ราศีประจำปีเกิด
สาธุ บุญผ่านงานกุศลตรงนี้ นะครับ ปีหนึ่งเราก็จะจัดเวียนอีก
มีพระธาตุสีจอมทอง เจดีย์พระธาตุลำปางหลวง เจดีย์พระธาตุช่อแฮ เจดีย์พระธาตุแช่แห้ง เจดีย์
เอาสิเวียนทำงานเดี๋ยวของอีก
พระธาตุเจดีย์พระสิงห์
ในรอบนะครับ
เจดีย์พระธาตุ
วันมาฆบูชา
ศรีมหาโพธิ์
เป็น เดือน 3ของทุกปี
เจดีย์พระธาตุ เจดีย์ชเวดากอ
พี่น้องกันใจมาขอกันตรงนี้
เจดีย์พระธาตุ
นะ
ดอยสุเทพ
ดังนั้นสำหรับปีนี้ก็เวียนมาจบก็พูดอีกแล้ว
เจดีย์พระธาตุพนม เจดีย์พระธาตุหริภุญชัย
เราก็ไม่ต้อง นะพูดได้
เจดีย์พระธาตุวัดเกตการาม
ลังเลใจมาถึงแล้ว
เจดีย์พระธาตุ
ลูกหลาน มาพูด
วัด
เพียงพอแล้วมาต่อ
ดอยตุง
นั้นบุญตรงนี้ก็ไปสู่ภายในนะครับ
ก่อนจะเดินออกไปเราแหงนหน้ามองขึ้นดูด้านบนด้านภายในขององค์พระธาตุนะคะ
นะครับการของเรา นะครับจากนั้นก็ ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกท่าน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
ทุกท่านเลย